น้องอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไปลูกไป มาเร็ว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  วิ่งเต้นเลย มาอยู่หน้าห้องเขาอีกแล้ว ก็มาคลอดอยู่ตรงนี้ หน้าห้องคนเช่าเขาไม่ให้อยู่ มาลูกมาเขาไม่ให้อยู่หน้าห้องเขา มาเร็วเร็ว มาอยู่หน้าบ้านหนูนี่ลูกนะ ไป เขาอยู่ตรงนู้นค่ะ ข้างใน เดี๋ยวรถเหยียบเอา เอาอาหารก่อน เอาอาหารก่อน เดี๋ยว อาหารน้องอยู่ตรงนี้นะ น้องหิวน้องหิว หิวแล้วหิวแล้ว เอาเอาสิไปมนกินยังอยู่หัน ไป ไปไปไป อาหารไปให้น้อง อึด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  เอาเอา มาพี่เร็วพาลูกมา มาเร็ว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  มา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  มาเร็ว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 มา มากินข้าวกินข้าวเร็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 ว เอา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 มาลูกมา เริ่มเริ่มจะไม่กลัวเราแล้ว หิวข้าว เริ่มไม่กลัวแล้ว มาลูกมา พาลูกมากินข้าวเลย เอา เอา มาลูกมา มาเร็ว มามามา กินข้าวกับลูกเร็ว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  มาลูกมา มาเร็วเร็วเร็ว มากินนะเร็วเร็ว ดูดูดูสิคะ น้องหิวข้าว โอ้นอนกินเลย เนี่ยเอามาให้ตั้งเยอะมาเร็วเร็ว มากินกับลูกเลยเร็ว มามามา มาแม่ มากินน้ำลูกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มากินนะคะ ให้ลูกเขากินก่อน โอ้น้องหิว หิวมากเลย นี่ค่ะ นู่นค่ะ ก็จะออกไปถนน ถนนก็จะอยู่ตรงนั้น นั่นเป็นห้องเช่าเขาชอบเอาขยะมาทิ้งตรง ท่อนะคะ ที่ทิ้งมีก็ไม่ทิ้ง น้องก็เลยไปคุ้ยขยะตรงนั้น ค่ะ ห้องพักเขาไปคลอด คนพักก็เลยไล่ให้เอามา ออกจากหน้าบ้านเขา จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ให้อยู่ตั้งแต่แรกน้องก็ ไม่ได้มาคลอดตรงนั้นนะ เขาให้อยู่จนคลอดเราก็มาเดือนละครั้ง พอมาเห็น น้องคลอด เขาก็ไม่ พอน้องคลอดลูกหน้าห้องเขาเขาก็ไม่พอใจ ไล่ให้เราเอาหนี เราก็ไม่รู้ จะเอาไปตรงไหน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ เขาปล่อยให้อยู่จนคลอดลูก แล้วก็มาโทษเรา ค่ะ ก็เลยต้องหา ที่พักให้ย้าย น้องออกจากหน้าบ้านเขาถ้าไม่ย้ายเขาก็จะย้ายหนี เราก็ต้อง เอา คนพักไว้ด้วยเพราะว่า เราเขาก็จ่ายเราทุกเดือนเราก็จำเป็นต้องมีรายรับ มีรายจ่ายทุกเดือนเหมือนกันก็เลยจำเป็นต้องเอาน้องมาไว้ที่นี่ นี่ค่ะที่พักของเขา ก็จะ ดูแลกันไปจนกว่าจะมีคนมารับน้องค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ไปคลอดหน้าห้องเขานู่น เอาขยะล่อ ให้เขา กินแล้วก็เขาก็ไม่หนี ปัญหาก็เลยมาตกอยู่ที่เรา ถ้าไม่มีของกินหมาเขาก็จรจัดเขาก็ไม่อยู่ อันนี้ก็ เราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้อง รับปัญหาต่อจากเขาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้น้องก็ คุณแม่ก็กินกับน้องละ โอเคค่ะเดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามชีวิตของน้องๆนะคะ ดูว่าจะมีใครมารับน้องตอนไหน ขอบคุณค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้น้อง ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เป็นห่วงน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ